สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel นะครับและหนังที่เราจะมาสปอยกันในวันนี้เป็นอีกหนึ่งหนังเกาหลีที่อยู่ในความทรงจำใครหลายๆคนกับหนังเรื่อง My Wife is a Gangster ขอโทษครับเมียผมเป็นยากุซ่าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย บอกลาเลิกขาดบุหรี่วันนี้ ฟีลดีกลิ่นแน่นใช้ในสถานที่ปิดได้คนรอบข้างไม่รำคาญ มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ เปิดมาฉากแรกเราก็จะเห็นว่าหนุ่มผมทองคนนี้เขามีชื่อว่าโรมิโอกำลังพาเด็กใหม่ไปแนะนำตัวกับสมาชิกภายในแก๊งไอ้หนุ่มบ้าๆบอๆคนนี้มีชื่อว่าไอโกะพอมันแนะนำตัวเสร็จเจ๊ก็สั่งให้มันไปทำงานในครัวไอโกะได้ยินเลยโมโหบอกมึงเป็นใครอีวอกสมาชิกแก๊งคนอื่นๆก็ตกใจสิครับมันกล้าด่าเจ๊ได้ยังไงโดนตบหัวทิ่มลงไปกองอยู่กับพื้นหลังจากนั้นก็มีโทรศัพท์เข้ามารายงานกับเจ๊อึนจินของเราว่าคนที่เจ๊นั้นตามหาพวกเขานั้นได้เจอแล้วจากนั้นเจ๊และเหล่าลูกสมุนก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลระหว่างนั่งรถเจ๊อึนจินก็เอารูปใบหนึ่งขึ้นมาดูทำให้เรารู้ว่าเจ๊นั้นเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกเลี้ยงมาในสถานเลี้ยงเด็กและคนที่เจ๊ตามหาอยู่นั่นก็คือยูจินพี่สาวของเจ๊นั่นเองพี่สาวของเจ๊นั้นมีอาการป่วยหนักตอนแรกหมอก็จะไม่ยอมรักษาต่อแต่ก็โดนเจ๊ตบแว่นแทบแตกหมอก็เลยต้องยอมทำตามคำสั่งจากนั้นเจ๊ก็ออกมานั่งคุยกับพี่สาวของเธอยูจินพี่สาวก็บอกน้องว่าเธอรู้ตัวว่าจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นานต้องการขออะไรบางอย่างกับน้องสาวอึนจินเจ๊นางเอกของเราก็รับปากว่าจะทำตามทุกอย่างจะให้ไปอัดใครกระทืบใครก็จะหาตัวมันมาให้ได้พี่สาวก็บอกว่าเปล่ากูอยากให้มึงแต่งงานเจ๊ของเราก็อึ้งแดกไป3วิแต่เพื่อพี่สาวเจ๊ทำได้ทุกอย่างจากนั้นเจ๊ก็มาบอกลูกน้องภายในแก๊งไอ้พวกลูกน้องก็ตกใจกันเป็นการใหญ่แต่ก็ให้ความช่วยเหลือเจ๊เป็นอย่างดีไอ้โรมิโอมันได้พาหญิงสาวคนนี้มาเพื่อจะมายกเครื่องใหม่ให้กับเจ๊หญิงสาวคนนี้เขามีชื่อว่าน้องปิวลมมาถึงก็จับเจ๊แต่งหน้าทาปากทำผมใส่ชุดสีแดงแจ๋เตรียมพร้อมเสร็จเจ๊ก็ไปที่งานดูตัวแต่เนื่องจากทั้งชีวิตเจ๊นั้นมีแต่เรื่องต่อยตีไม่รู้พิธีรีตองครอบครัวฝ่ายชายจึงกลัวแล้วก็ได้หนีไปเจ๊โมโหเลยสั่งลูกน้องทั้ง3คนว่าอย่าไปหาไอ้พวกงี่เง่าอย่างนี้มาให้เธออีกจากนั้นเจ๊ก็เดินทางไปตามธุระต่ออีกที่หนึ่งระหว่างที่จอดรถอยู่ริมถนนก็มีรถคันนึงขับมาเทียบแล้วด่าเจ๊ว่าจอดรถเกะกะอีเจ๊ของเรากำลังโมโหเลยขับรถไปไล่ชนตูดรถคันดังกล่าวชนเสร็จลงมาเจ๊ก็อัดไอ้กุ้ย2คนที่ลงมาจากรถซะจนน่วมระหว่างนั้นพระเอกของเราซูอิลก็ไม่เห็นเหตุการณ์เห็นผู้หญิงมีเรื่องกับผู้ชาย2คนเขาเลยลงไปช่วยแต่ก็โดนลูกหลงจนหัวแตกซูอิลเลยถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลโดยมีโรมิโอและไอโก้คอยดูแลเมื่อเขาทำแผลเสร็จก็ขอตัวกลับไปโดยไม่รับสินน้ำใจใดๆเลยวันต่อมาเจ๊สั่งให้สืบประวัติของชายคนนี้และพบว่าเขาชื่อกังซูอิลอายุ 35 ปีนัดบอดมาแล้ว 58 ครั้งแหวหมดหญิงไม่มองแต่ดูเหมาะจะเป็นเจ้าบ่าวของเจ๊ของเราซะเหลือเกินวันต่อมาเจ๊ของเราเลยจ้างหญิงแก่และชายแก่คู่หนึ่งเพื่อโกหกว่าเป็นพ่อแม่ของเจ๊แล้วก็มาคุยกับครอบครัวของซูอิลบอกว่าเธอนั้นต้องการจะแต่งงานให้เร็วที่สุดโดยที่เจ๊ของเราจะซื้ออพาร์ตเมนต์และก็ออกค่าใช้จ่ายในการแต่งงานทั้งหมดแม่ซูอิลได้ยินดังนั้นก็รีบตกลงทันทีต่อมาเราก็จะเห็นแก๊งยากุซ่าอีกแก๊งหนึ่งที่มีไอ้หนุ่มหัวขาวคนนี้เป็นหัวหน้าแก๊งมันมีฉายาว่าฉลามขาวเป็นคู่ปรับกับเจ๊จิ้งหรีดอุนจินของเราลูกน้องมันมาส่งข่าวว่าเจ๊กำลังจะแต่งงานมันเลยสั่งการลูกน้องให้ไปก่อกวนแล้ววันงานแต่งงานของเจ๊ก็มาถึง ขณะที่กำลังทำพิธีอยู่ในโบสถ์ไอ้พวกแก๊งลูกน้องฉลามขาวก็บุกเข้ามาแต่ก็โดนลูกสมุนของเจ๊นั้นกันไว้ครอบครัวฝ่ายชายก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นบาทหลวงของเราที่รู้กันกับเจ๊ก็บอกว่าทุกท่านไม่ต้องตกใจครับนี่เป็นการโชว์สตันแมนเจ๊ของเราเลยรอดจากความแตกที่เป็นยากุซ่ามาได้แต่งงานเสร็จแล้วก็มาเข้าเรือนหอไอ้หนุ่มซูอิลของเราที่รอมานานก็จัดแจงตะเตรียมที่ทางให้พร้อมรบหวังจะปิดจ็อบเจ๊ของเราให้จงได้พยายามจะถอดเสื้อผ้าเจ๊ของเราตอนหลับแต่ก็โดนเจ๊ของเราละเมอถีบจนกระเด็นวันต่อมาพี่ใหญ่หัวหน้าแก๊งของเจ๊เราก็กลับมาถามหาเจ๊จิ้งหรีดก็ไม่อยู่ไอโรมิโอเลยบอกว่าตอนนี้เจ๊เขากำลังฮันนีมูนสร้างความประหลาดใจให้พี่ใหญ่ของเราเป็นอย่างมากต่อมาเจ๊ของเราก็ได้มาพบกับพี่ใหญ่พี่ใหญ่หัวหน้าแก๊งก็ได้ตำหนิเจ๊บอกว่าเอ็งมัวแต่เพลิดเพลินกับชีวิตการแต่งงานใช่ไหมเลยปล่อยให้เด็กแก๊งฉลามขาวมันมาราวีเจ๊ของเราเลยบอกไม่ต้องห่วงนะหนูเอาอยู่คืนนั้นเจ๊ของเราอารมณ์เสียที่โดนพี่ใหญ่ดุเลยมานั่งกระดกโซจูกับลูกน้องคนสนิทระหว่างนั้นเองโรมิโอและไอโกะที่ยืนเฝ้าอยู่หน้าเต็นท์ก็ได้มาเห็นแก๊งไอ้กุ้ย 4-5 คนนั้นเดินมาโรมิโอเลยจัดการตบกระบาลและไล่กระทืบมันไปตัดกลับมาที่บ้านพระเอกของเราซูอิวก็ยังไม่ลดละความพยายามจุดเทียนเทวายรอที่จะรับเมียของเขาที่จะกลับมาบ้านและเมื่อเจ๊อุนจินของเรากลับมาถึงบ้านก็เมาแอกลับมาเลยซูอิวก็พยายามที่จะเข้าไปปลุกปล้ำจึงโดนถีบเข้าไปหนึ่งทีวันต่อมาซูอิวมาทำงานตาเขียวปูดและก็ดูเหมือนวันนี้จะเป็นเวรของซูอิวที่จะต้องเปิดบ้านเลี้ยงข้าวเพื่อนๆที่ทำงานเขาเลยโทรไปบอกเจ๊ให้ทำอาหารเตรียมไว้เย็นวันนั้นซูอิวได้พาเพื่อนๆกลับมาที่บ้านและได้บอกว่าอย่าตั้งความหวังนะเมียเขาทำอาหารไม่ค่อยเป็นเปิดประตูเข้ามาในห้องทุกคนก็งงเป็นไก่ตาแตกพอเจ๊ของเราเล่นจ้างเชฟจากโรงแรมจัดเต็มอาหารลายบุฟเฟ่ต์หลายสิบอย่างขณะที่ทุกคนกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่นั้นลูกชายของเพื่อนที่ทำงานซูอิวก็ได้ไปขอให้เจ๊นั้นช่วยสอนการบ้านเจ๊ของเราก็สอนตามภาษายากุซ่าเพื่อนๆที่ทำงานก็ได้ยินก็ตกใจวันต่อมาเจ๊ของเราก็ไปรับพี่สาวออกมาจากโรงพยาบาลเย็นนั้นทั้ง3คนก็นั่งกินข้าวเย็นกันยูจินพี่สาวก็บอกว่าการได้เห็นน้องสาวของเธอมีความสุขกับสามีมันทำให้เธอนั้นรู้สึกอาการดีขึ้นจริงๆคืนนั้นเองพระเอกของเราซูอิวก็ได้ต่อว่าเจ๊เป็นการใหญ่บอกว่าเป็นผัวเมียกันภาษาอะไรผมยังไม่เคยเห็นคุณโป๊เลยนะผมอยากมีเพศสัมพันธ์ซูอิวบ่นเมียเสร็จก็เดินงอนออกไปจากห้องเจ๊ของเราก็เลยมานอนกับพี่สาวพี่สาวของเจ๊ก็ได้ถามว่าอุนจินเธอไม่คิดจะมีลูกบ้างเหรอพี่นั้นอยากมีลูกแต่ว่าก็เป็นโรคร้ายเจ๊ของเราเมื่อได้ยินความปรารถนาของพี่สาวก็เลยบอกว่าได้เลยเดี๋ยวจัดให้แต่เธอต้องรีบแข็งแรงมาอยู่ดูแลหลานนะวันต่อมาเจ๊เลยเรียกน้องปิวลมกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อถามวิธีเล้าลมผู้ชายน้องปิวลมได้สอนวิธีการดูดเลียอมที่นิ้วมือของเจ๊เย็นวันนั้นกลับมาถึงบ้านซูอิวกำลังพับผ้าด้วยความงอนอยู่อีเจ๊ของเราก็ลากผัวเข้าห้องจัดการหยิบนิ้วมือของผัวมาดูดมาเลียมาอมซูอิวก็มองหน้าเมียแล้วก็งงว่าเมียกูทำอีหยังวะเจ๊ของเราเห็นว่าไม่ได้ผลแล้วเธอเลยจัดการขั้นเด็ดขาดจับผัวขึงและดึงขนฉีกเสื้อและจัดการปิดจ็อบผัวด้วยตัวของเธอเองซูอิวก็ได้แต่งงว่ากูอยากทำมาตั้งนานก็โดนถีบโดนขัดขืนมาตลอดอยู่ดีๆวันนี้ทำไมมาเป็นฝ่ายรุกเองก็ไม่รู้จากนั้นทั้งสองคนก็จัดกันจนเช้าสถานที่ใดที่เขาว่ากันว่าจัดกันแล้วจะทำให้มีลูกเจ๊ของเราก็จะจัดการผัวในทุกๆที่ไม่ว่าจะเป็นในลิฟต์หรือว่าจะบนโต๊ะกินข้าววันต่อมาระหว่างที่แก๊งของเจ๊กำลังไปเลี้ยงอาหารลูกค้าก็มีลูกสมุนไอ้แก๊งฉลามขาวเข้ามาก่อกวนเจ๊ของเราเลยจัดการเอาตะเกียบปักคาตามันไปหนึ่งทีวันต่อมาพี่ใหญ่ของแก๊งจึงเรียกเจ๊ มาเคลียร์ปัญหากับไอ้ฉลามขาวไอ้ฉลามขาวมันเลยท้าเจให้หนึ่งหนึ่งกับลูกน้องของมันเจรับคำท้าวันต่อมาได้ออกไปดวลมีดสั้นหนึ่งหนึ่งกับลูกน้องของมันท่ามกลางภูเขาที่เต็มไปด้วยทุ่งหญ้าเจพลาดถูกฟันที่ท้องแต่ก็พลิกกลับมาจัดการไอ้นานแมนลูกน้องของฉลามขาวจนลงไปนอนปิดท้ายด้วยการกระทืบเจียวของมันเข้าไปเต็มแรงจนมันนั้นสูญพันธุ์ไปเลยวันต่อมาเจ๊ของเราออกไปที่ร้านขายยาเพื่อไปซื้อยาทาแผลเธอได้เห็นที่ตรวจครรภ์เธอได้ซื้อติดมาด้วยเมื่อมาเช็คผลปรากฏว่าเธอนั้นตั้งท้องเธอได้รีบไปบอกข่าวดีนี้กับพี่สาวของเธอพี่สาวของเธอตอนนี้ต้องอยู่โรงพยาบาลอีกครั้งเนื่องจากอาการป่วยกำเริบเธอได้บอกกับเจ๊อึนจินของเราว่าน้องต้องบอกข่าวดีนี้กับซูอิวเพราะเขาเป็นพ่อของเด็กและเขาเป็นพ่อที่ประเสริฐมากเจ๊ของเราโทรไปหาซูอิวบอกให้วันนี้รีบกลับบ้านพอซูอิวกลับมาถึงบ้านก็เห็นว่าเจ๊ของเรากำลังอาบน้ำอยู่เลยจัดโต๊ะดินเนอร์เตรียมเซอร์ไพรส์จากนั้นก็จัดการปิดไฟเจ๊ของเราตกใจเดินออกมาจากห้องน้ำซูอิวเดินตามออกมากำลังจะมาเซอร์ไพรส์ก็ต้องตกใจเมื่อเห็นแผ่นหลังของเจ๊ที่เต็มไปด้วยลายสักมังกรขนาดใหญ่ทำให้ความลับเรื่องยากุซ่าของเจ๊นั้นแตกเจ๊จึงได้มาบอกความจริงกับซูอิวว่าเธอเป็นรองหัวหน้าแก๊งมีลูกน้องกว่า50คนซูอิวได้ยื่นคำขาดให้เจนั้นเลิกเป็นยากุซ่าไม่งั้นเขาจะเลิกกับเธอเจ๊บอกว่าเราจะทำตามสัญญาเจ๊ขอเวลาอีกไม่นานแล้วก็อย่าบอกเรื่องนี้กับพี่สาวเธอวันต่อมาเจ๊รีบเดินทางไปที่โรงพยาบาลพี่สาวของเธออาการทรุดหนักและสุดท้ายพี่ยูจินก็ได้จากเธอไปก่อนตายยูจินได้สั่งเสียกับน้องสาวของเธอว่าให้ทำดีกับสามีไว้ลูกในท้องของเธอนั้นต้องมีพ่อซูอิวนั้นเป็นคนดีอย่าทำอะไรที่จะต้องเสียใจในภายหลังฉากต่อมาเราก็จะเห็นว่าโรมิโอไปรอรับน้องปิวลมอยู่ที่หน้าร้านคาราโอเกะตอนนั้นเองโรมิโอก็บังเอิญเจอกับแก๊งไอ้กุ้ยแก๊งเดิมที่เขาได้เคยตบสั่งสอนมันไปในวันก่อนแต่วันนี้เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นไอ้กุ้ยคนหนึ่งได้ใช้มีดแทงโรมิโอเมื่อน้องปิวลมออกมาจากร้านก็ไปเจอโรมิโอนอนเลือดท่วมอยู่ริมถนนสุดท้ายโรมิโอทนพิษบาดแผลไม่ไหวก็ได้ตายลงไปในอ้อมกอดของเธอปิวลมได้โทรไปบอกข่าวร้ายกับไอโกะและสมาชิกแก๊งคนอื่นๆก็ได้สันนิษฐานว่าแก๊งฉลามขาวต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้พวกเขาจึงได้ยกพวกขึ้นรถขับรถไปที่รังของพวกแก๊งฉลามขาวขณะเดียวกันนั้นเองเจ๊ของเราก็กำลังทำหน้าที่ภรรยาที่ดีตามที่พี่สาวของเธอนั้นได้สั่งเสียไว้ขณะที่ซูอิวออกไปซื้อของก็ได้มีโทรศัพท์ดังขึ้นเมื่อเจ๊รับโทรศัพท์ก็ได้ยินข่าวร้ายและรู้ว่าโรมิโอนั้นตายแล้วและตอนนี้ลูกน้องของพวกเธอก็กำลังไปบวกกับไอ้แก๊งฉลามขาวเจ๊จิ้งหรีดของเราได้โทรรายงานพี่ใหญ่และได้ขับรถมุ่งตรงไปที่รังของไอ้แก๊งฉลามขาวเมื่อไปถึงเธอก็ได้เห็นว่าลูกน้องของเธอนั้นถูกจัดการหมดแล้วแต่เธอก็ไม่ได้กลัวเข้าไปบวกกับพวกลูกสมุนของไอ้แก๊งฉลามขาวแต่ด้วยจำนวนที่มากกว่าทำให้เจ๊ของเรานั้นสู้ไม่ไหวและยังถูกไอ้นานแมนที่เธอล่อมันซะจนเป็นหมันเล่นงานแก้แค้นเตะเข้าที่ท้องเธอได้ขอร้องมันว่าอย่าเตะเธอที่ท้องเพราะว่าเธอนั้นตั้งครรภ์อยู่แต่ไอ้นานแมนนั้นไม่สนใจเตะรัวเข้าไปที่ท้องของเธอขณะที่มันกำลังจะใช้มีดแทงเธอให้ตายพี่ใหญ่หัวหน้าแก๊งก็ได้มาถึงร้องขอชีวิตลูกน้องของพวกเขากับไอ้ฉลามขาวและกับเขตธุรกิจที่พวกเขานั้นคุมอยู่จากนั้นเจ๊ก็ถูกส่งตัวมาที่โรงพยาบาลซูอิวก็รีบตามมาดูอาการพยาบาลก็ได้บอกให้ซูอิวนั้นออกไปรอข้างนอกตอนนี้คนไข้เสียเลือดมากและเธอกำลังจะแท้งลูกซูอิวช็อกอย่างมากเพราะเขาเพิ่งรู้ว่าเมียของเขานั้นตั้งท้องเขาเลยตัดสินใจไปแก้แค้นในแก๊งฉลามขาวด้วยตัวคนเดียวเขาได้ปลอมตัวเป็นเด็กส่งน้ำเดินเข้าไปในห้องคาราโอเกะขณะที่แก๊งของพวกมันกำลังฉลองกับความสำเร็จเขาได้เข้าไปเทน้ำมันที่อยู่ในถังจนทั่วห้อง ขณะที่เขากำลังจะจุดไฟแช็กเผาพวกมันทั้งเป็น เขาก็โดนลูกน้องไอ้ฉลามขาวจัดการไว้ได้ทัน ไอ้ฉลามขาวเตะท่ากำลังจะกระทืบสั่งสอนซูอิว มันเลยควักบุหรี่ขึ้นมาจะดูด ไอ้ลูกน้องจอมซุ่มซ่ามของมันจึงรีบเข้ามาจุดไฟแช็ก โดยที่ไม่ทันระวังไฟก็ลุกขึ้นทั้งห้อง ไฟคลอกแก๊งฉลามขาวตายทั้งแก๊งฉากต่อมาเราก็จะเห็นว่าไอ้โกะตอนนี้มันได้เลื่อนขั้นกำลังเล่าตำนานของซูอิวที่จัดการแก๊งฉลามขาวทั้งหมดด้วยตัวคนเดียว และดูเหมือนตอนนี้ซูอิวจะเข้าเป็นหนึ่งในแก๊งยากุซ่าของเมียเขาเรียบร้อยแล้วและเมียของเขาอึนจินก็ยังคงต่อสู้กับแก๊งยากุซ่าแก๊งอื่นที่จะเข้ามาช่วงชิงความเป็นใหญ่อย่างกล้าหาญต่อไป เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่อง My Wife is a Gangster ขอโทษครับเมียผมเป็นยากุซ่า หนังเรื่องนี้มีภาคต่ออีกหนึ่งภาค ส่วนภาคที่ 3 นี่เนื้อเรื่องจะไม่ต่อกันนะครับ รู้สึกว่าจะแสดงนำโดยซูฉี ผมเห็นว่ามีคนสปอยภาค 3 อยู่นะครับ เห็นแวบๆ เพื่อนๆก็ลองไปหาดูกันได้ ส่วนเพื่อนๆถ้าอยากให้ผมสปอยภาคที่ 2 ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ออกฉายครั้งแรกเมื่อปี 2001 ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปถึง 6.4 คะแนน และ Audience Score จากเว็บไซต์ Rotten Tomato อยู่ที่ 72% ถ้าผมสปอยขาดตกบกพร่องช่วงไหนไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และหากเพื่อนๆฟังสปอยของผมและชอบหนังเรื่องนี้ ก็อย่าลืมไปหาหนังเต็มมาดูกันนะครับ ขอบอกว่าพากย์ไทยนี่ฮามาก พอได้ทีมพากย์เบอร์หนึ่งอย่างพันธมิตรมาให้เสียงภาษาไทย สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ GU Channel ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ